สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราอีกแล้ว แชร์ไปไทยหรั่งนะคะ วันนี้จะพามาชมดอกแอ๊ปเปิ้ลค่ะ ดอกแอ๊ปเปิ้ลต้นนี้กำลังจะ เบ่งบานนะคะทุกคน ปีนี้แอ๊ปเปิ้ลมีค่อนข้างเยอะนะคะ เห็นดอกออก หลายๆต้นก็จะดกๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้เป็น แอ๊ปเปิ้ลพันธุ์สีแดงนะคะทุกคน นี่ดอกก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปีนี้ดอกเยอะนะคะ ก็คาดว่าปีนี้น่าจะมีแอ๊ปเปิ้ลเยอะนะคะ เพราะปีที่แล้วแอ๊ปเปิ้ลมี ไม่เยอะค่ะ เขาออกดอกน้อยปีที่แล้ว ส่วนปีนี้นี่เลยค่ะ สงสัยปีนี้แอ๊ปเปิ้ลจะเยอะมากๆนะคะ ดกนะคะ แอ๊ปเปิ้ลอันนี้ยังดอกยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ไว้รอชมตอนที่เขามีลูกนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเนาะ แอ๊ปเปิ้ลต้นนี้ก็เป็นแอ๊ปเปิ้ล แอ๊ปเปิ้ลต้นนี้นะคะ ก็เป็นแอ๊ปเปิ้ลที่ สวนสาธารณะนะคะทุกคน นี่ อันนี้เริ่มบานแล้วนะคะ แอ๊ปเปิ้ลแดงค่ะ แอ๊ปเปิ้ลแดง ไว้จะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ เดี๋ยว เรามา รอชมกันเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาจะมีลูกเยอะไหมปีนี้นะคะ จะมีผลผลิตให้เราเก็บเยอะไหมนะคะ ดูนะคะต้นนี้ สีแดงนะคะ เมื่อปีที่แล้ว เราพา เอฟ ซี มาเก็บอยู่นะคะ อร่อยค่ะ ต้นนี้อร่อยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีดอกออกมาใหม่ๆก็มีนะคะ มีดอกสองรุ่นค่ะ มีรุ่นที่บานแล้ว แล้วก็ รุ่นที่กำลังออกใหม่ๆค่ะ นี่อันนี้ อันนี้เพิ่งจะดอกเนาะ อันนี้เขาเพิ่งจะออกดอกนะคะ ส่วนช่อนี้คือเขาบานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เป็นลูกนะคะ ลูกนี้จะต้องแก่กว่านั่นเองค่ะทุกคน เราก็จะมีแอ๊ปเปิ้ลกินหลายวันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกสวยงามเนาะนะคะ ก็จะมี แมลงตอมนิดหน่อยนะคะ นี่คือดอกแอ๊ปเปิ้ลค่ะ ดอกแอ๊ปเปิ้ล ฝั่งนี้ ก็จะบานแล้วนะคะ ตรงนี้จะบานโอ้เดี๋ยวให้ดูกิ่งนี้นะคะ ส่วนกิ่งนี้ เพิ่งจะออกดอกตุ้มๆเองค่ะ ดอกยังเล็กๆอยู่เลย นี่ ดอกนี้ยังเล็กๆอยู่เลยค่ะทุกคน ดอกยังเล็กๆแล้วซูมไปให้ดูใกล้ๆนะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเขายังเล็กอยู่เลยนะ เล็กมากมาก นี่คือดอกของแอ๊ปเปิ้ลนะคะวันนี้ลมก็จะแรงหน่อยนะคะ เสียงก็จะดังๆเนาะขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ นี่เลยนี่เลย สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะพบเจอกับรถได้ใหม่แชร์ไปไทยหรั่งนะคะในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้สวัสดีจ้า ให้ชมบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงาม